จับเช้าจับเย็นเพิ่นว่า อ่ะนอเอ้ยนอนมครับพี่น้องมื้อนี้ฟ้าพี่พานอครับย่างพวงนมครับ
เจ้า
เด็กลีเด็กซอยคือเก่า
ขวัญนม แซ่บด้วยน้อยปุ้ยเนาะ เดือ หมูพริกไก่ตีนไก่เข้ามา เอาไปเลยเอาไปเลย ไปเลยเอาไปเลยนั่งลงไป นั่งลง นั่งลง โอ้ยกะละมังหน่อยเหมือนกัน กะละมังกันหน่อยเนาะลูกเนาะ เอ้ยเอาหันมานี่ล้างหนาวไหม ล้างหนาวไป เขาอาบน้ำแล้วก็นอนบัดนี้ นอนลงเลยนอนลงเลยแองกี้นอนหลับเราเห็นบ่นั่นอยู่ในกรงอ่ะ แองกี้หลับแล้ว ไปเฮ็ดน้องอย่าไปเฮ็ดน้องเอ้ยไปเฮ็ดอ้าย นอนลงอีหล่านอนลง ได้ไปหม่องนอนน่ะ นอนลงเลย นอนลงเลย นอนได้ไป ไปหม่องนอนน่ะ ที่แม่ไปเฮ็ดน้ำกินให้พ่อกันนะ เนี่ย เอาหมุนหมองนะ นอนนะ กินให้ได้ นอนได้นอนได้
สวัสดีครับมิตรแดนแฟนตะเงินหอดสู้กุสุคนครับ
สวัสดีจ้าซาปุ๋ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องมาครับนี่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 พี่น้องเอ้ยโอ้แม่ดอกลั่นทมรู้ไหมตรากลมในจับอมจับเล่นเพิ่นว่า <laughs> จับเช้าจับเย็นเพิ่นว่า อ่ะนอเอ้ยนอนมครับพี่น้องมื้อนี้ฟ้าพี่พานอครับย่างพวงนมครับ
เจ้า ฟัง เจ้าต้องลองลบลิขสิทธิ์เพิ่น
นี่ เอาบ่ได้ลองจบลองสำนีซื่อๆบ่ได้ลองจบเพลงหรอกพี่น้องเอ้ย
เจ้าจะลองมวนลองแบบ แต่มันก็บ่มวนหรอกวะ
มันนั่นลองมาได้พิธีเพิ่นบ่ถือลิขสิทธิ์เพิ่นหรอก
เอาเลยเอา
มาครับพี่น้องมื้อนี้ย่างพวงนมครับแซ่บๆกันครับพี่น้องถึง
หนุมานคลุกฝุ่นเด้
บ่
ฝุ่นเด้นี่ใส่อัน อิหยังก่อนนี่แหมข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
เม็ดข้าวคั่ว
จับตัวเข้าไปนำเนี่ยมันคือเป็นจังซี่ ตอนนี้มันสิ ซอยไปนำครับพี่น้องโอ้ฮ้อนๆครับฝ่าวกินครับบ่ฝ่าวบ่ได้ครับมันสิเป็นไข่ซะก่อน โอ้หอมหอมพี่น้องหอม
ผักก็เฮ้ยเลิศ
หนุมานคลุกฝุ่นติ
ยังเป็นหนุมานคือมัน หยังแล้ว มันหยาบไปปุ๋ย
จากว่าท่านกินมั้งอยู่
เล่าว่านมหน่อย
เจ น้ำมัก บ่มักนมใหญ่หรอกมักนมน้อยเอาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็อยากได้อยู่เด้ปุ๋ย
เนี่ย นมน้อยมันจังบ่มันเพิ่นว่านมใหญ่มันมันตัว
มันหยาบเด้
เอาซิมเบิ่งซิมเบิ่งมันหยาบ
แจ่วเด้นี่
แจ่วติ
ข้อยสิเฮ็ดแจ่วเพี้ยแจ่วขมไหมจ้ะ
หลุดน้ำโต๊ะพี่น้องเอ้ย
หาเพี้ยก็บ่เห็น
เพียแล้วคือไหหลายอยู่
หลายอยู่คือแม่นนั่น
ไม่เอา
ลูกน้องเอาไปนั่นติ
ย่านอยู่เพียง
เห็นอยู่ ตามที่ควานหาควาน
พี่น้องเอ้ย มามาครับแซ่บๆเหมือนกันครับมัน
แซ่บแซ่บ
โอเค
แม่น
โอ้โห
ไปซิมเบิ่ง นมนี่มันสิแซ่บซ้ำนมที่ผ่านมาว่ะ
โอ้คือวางครับ อุ้ย
เจ้าก็ซอย
มีดก็เขาพี่น้องเอ้ย
เอากินแล้วกันนะ
เด็กลีเด็กซอยคือเก่า
ป้อนนม แซ่บบ่ นั่นแล้วคำแรกอ่ะ ว่ายันจะไม่ได้กิน
โอ้
โหยัง ครับ
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยออกที่มันๆครับนัวๆครับพี่น้องมัน
เนาะ
บรุ่นจะไปหานมหน่อยหรอกว่ามักนมใหญ่หรอก นมใหญ่
นมหน่อยได้หลังม้วนหน่อยนะแล้วอ่ะ
ก็ไปตลาดไปข้าวไง
ไปเหรอ
ซื้อมีดไหม กล้องของเราเดียว
กัน เอากันไกลมา
โอ้ มาพี่น้องครับตอนนี้เงียบงาม
สี่เก้ารถ
จีขึ้นรถ
แซ่บด้วยหน่อยปุ๋ยเนาะ
ผักใส่ไหมครับ
เหลือลุงแดง
เผ็ดปะ
ใส่ได้ หมูพริกไก่ตีนไก่เข้ามา
ครับ
เขากันจะพักขึ้นเลยบ่ เขาอีกด้วย
โอ้นี่
น้องจะว่าพ่วงนมมีหยัง พ่วงนมงัวแล้วจ้ะ
นมงัวนมงัวพี่น้องนมงัวฮะ ซอยจนเอ็นคอพึ่งยังบ่ขาดอยู่
มันหน่อย
อ๋อ งัวหน่อยงัวสาวมันคือเนาะ
กินซะก่อนก็ได้ จะกินมันท่านเมียจะเด้อ น่าจะมัก เลยแต่นุ่มหัวหน่อยมันพ่อยก่อน หัวใหญ่ แต่ไม่ลี
ผักเป็นยัง มาครับ กรุบแบบ
คุกฝุ่นคุกฝุ่น
หวานส่วนเม็ด
ตัดก่อน เอามาเสียเปลือก
หวานนะ มันดีพี่น้อง
มันยังเปิดร้านรับทรัพย์เลยเปะ
เป็นยัง
นี่เหรอ
โอ้หัวล้าน หน้าผากกระซับ
บอกคักบอกเนี่ยไหล
เอา
หัวล้าน บ่ต้องบอกต่อดอก
โอ้ขอบคุณเอา
หมกพริกตีนไก่แม่ปุ๋ยแซ่บแซ่บเราก็กินได้ปัง
การเราไปคำแรกคิดพอสมเลย
ยากบ่
ครับ
จัดให้ เป็นแม่ที่ดี ผัวอยากหยังต้องเฝ้าหาให้อยากกินนมก็หาให้ ต้องเกาหัว
จับครับพี่น้องเลย ก็ขวดไปขึ้นดังเฮี้ยนๆเลย ใส่ข้าวขวางหน่อย เรียกว่าคักสุดยอดเลย อย่างกุ๊บกับกุ๊บกับ ไปเห็ดตอนนี้ก็บ่ได้พี่น้อง
บ่สิเอาบักพริกใส่น้ำกัน
ใส่น้ำข้นก็ได้ โอ้
เฮ็ด
เป็นดังคือว่าพริกแซ่บว่ะ
แซ่บแต่ข่อยกินจนสิหมดแล้วแหม
เนาะ แซ่บบักพริกมันพอจะได้กินอยู่
บักพริกมาจากบ้านลุงแดงคนนี้บ้านน้องบัวคนนี้นี่ มันธรรมดาเด้บ่ได้กินง่ายๆเด้ ให้กินบักพริกก็สิ บักพริกตัวนั้นแซ่บก็สิแล่นไปเรื่อยอยู่น่ะ
บ่เห็น
จักโล
นี่บักฮุงเล่าบ่
จากบ้านเฮาไปจักโล
60 กิโล
เดาเลยเถอะ
งานบ่ จากร้อยเอ็ดไปบ่เนี่ย จากร้อยเอ็ดไป
80 90ประมาณ90กว่าคือ 100พุ่นบ่
มา ลอยครับไป
แล่นไปเอาบักพริกนี่
งาน
สุดยอดใจรักนี่ดี
พูดแซ่บครับพี่น้องมันเนี่ย คักขนาดเลย ไม่ได้
ฝนสิตกค่ะ
เอาจังไดก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้พาพี่พ่อน้องครับย่างพวงนมแซ่บๆหรือว่าหนุมานคลุกฝุ่นครับพี่น้องมื้อนี้ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยย่างให้ดิมันตวดตวดตวดครับพี่น้องมื้อนี้ ซอยห่างๆครับมีดว่าเขาตอนนี้ไงครับพี่น้องอาปากยำจั่วจั่วเลือดเอียกตูนจุดลงกระเพาะ เยี่ยมอากตบดากเป๊ะย่างเสยเพิ่นว่าอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับไปก่อนคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนครับร่ำรวยสู้สุขคนครับสวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ จิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ